ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆ FC ที่รักในการหาอยู่หากินทุกท่านวันนี้พบกับเซียนร้อยป่าเหมือนเช่นเคยครับผม วันนี้เซียนร้อยป่าก็ พาพี่ๆน้องๆครับผมออกมาหาอยู่หากินเหมือนเช่นเคยเนาะ หลังจากที่ว่าก็ ลงเฉพาะในแอปฟ้านะพี่น้องแอปแดงก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่วันนี้ก็เลย มา หาอยู่หากินครับผม ตอนนี้ก็ไปทางไหนก็ ไม่มีหมายเนาะพี่น้อง ดูสภาพด้านหลังนะพี่น้อง นี่ครับทุ่งนาแถวบ้านเซียนร้อยป่าก็จะประมาณนี้แหละรอน้ำเนาะ น้ำก็ยังไม่มีครับผม ถ้าจะไปใส่เบ็ดปลาช่อน ก็ ต้องไปหมายไกลแหละพี่น้อง เซียนร้อยป่าก็เลยยังไม่ออกไปไหนเนาะ ก็หาอยู่หากินแถวบ้านนี่แหละครับผม อันนี้ก็จะเป็นบ่อดินแถวบ้านเซียนร้อยป่านะพี่น้องเป็นทุ่งนาเป็นอะไรแล้วก็เป็นบ่อดินข้างทางครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูครับผมครับผมสภาพหมายก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ จะเป็นบ่อดิน ข้างทางเนาะ อันนี้ก็เซียนร้อยป่าก็ใส่ไปได้ ไม่กี่คันหรอกพี่น้องน้ำก็แห้งเนาะเหลืออยู่แค่หย่อมนี้อยู่หย่อมเดียวครับผม แล้วก็จะเป็นด้านหลังครับผม นี่ บ่อเขาก็จะยาวไปนู่นเลยเซียนร้อยป่าก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับ ครับผม ก็ใส่เสร็จแล้วเนาะแถบนี้เนาะเดี๋ยวเซียนร้อยป่าก็ว่าจะย้ายหมายพี่น้อง มันจะเป็นแบบหมายประเภทแบบว่าเป็นบ่อแต่ไม่ยาวครับผม จะใส่ได้ก็ประมาณ10กว่าหลัง20หลังประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราย้ายหมายกันดีกว่าครับผม ว่าจะมีตัวมีแต้มไหมพี่น้องเซียนร้อยป่าก็จะออกมาแค่ ช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่งแหละรอบเดียวพอครับผม เดี๋ยวไปกันดีกว่าพี่น้องเดินทางครับผมครับผมตอนนี้ก็มาถึงอีกหมายนึงแล้วครับผม ก็จะเป็นถนนเส้นเดียวกันนี่แหละพี่น้องไม่อยากไปหากินไกลครับผม ถนนก็อยู่นี่เลยนี่ถนนก็อยู่นี่เลยครับผม เราก็มาจับฉลากเอาเนาะว่า จะมีตัวมีแต้มไหมพี่น้อง ไม่ใช่ว่า เซียนร้อยป่าจะหากินคนเดียวเนาะ พี่น้องเราก็ หากินเหมือนกันครับผม แล้วแต่หมานใครหมานมันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูสภาพหมายบ่อนี้ดีกว่า ว่าเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมสภาพหมาย บ่อนี้ครับผมไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า แต่พูดถึง มีทุกบ่อนะพี่น้องแถวบ้านเซียนร้อยป่าเนี่ย ขึ้นอยู่ที่ว่าเขาจะใส่ไปกินหรือยังนี่ สภาพหมายก็จะประมาณนี้แหละครับผมนี่เป็นป่าหญ้าขนเดี๋ยวเราใส่ตามนี้ไปเลยครับผม เดี๋ยวลุยกันดีกว่าพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวเราไปใส่กันดีกว่าครับผมอาจจะลมแรงนิดนึงเนาะ ไปครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวเราไปใส่ต่อกันเลยพี่น้อง ยาวๆไปนู่นเลยครับผม มีตัวไหมเนาะ ไปประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวผมอยู่นี่แหละครับนี่ขาวๆนี่ ก็ใส่ เชลเลยปาก เชลเลยปากก็หารูไว้เป็นเด้อพี่น้องเด้อ ก็ใช้สไตล์เดิมนะครับ ตุ่มเมาพี่น้อง เหยื่อหมูครับมีตัวก็ต้องเป็นโดนนะพี่น้อง นอกจากจะไม่มีตัวแล้วครับผม ไปต่อครับผม พี่น้องตอนนี้ก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม กำลังเดินกลับรถเนาะพอดีมาเจอน้องครับผม น่าจะไปใส่เขาเรียกอะไรล่ะ บังรันมามั้ง ได้ลงไปสุดที่ว่าพี่บอกไหม
ไปอยู่ครับ
ไอ้บ่อตรงต้นตะโกนะถ้าบ่อล่างไม่มีนะ
ไปฝั่งขวามือ
ใช่มันจะมีต้นตะโกแล้วบ่อถ้าเราหันหน้าเข้าต้นตะโกใช่ไหม
ครับ
บ่อฝั่งด้านขวามือ จะมีตัว ไม่รู้เหมือนกัน ได้จะใส่แต่ตัวเบ็ดน้อยแล้วมั้งเพราะว่าปลามันบุมีไส้ใหญ่มันเด๋ เหลือตัวเบ็ดน้อยบ่กี่ตัวครับน้องอะไรชื่ออะไร
เชษครับเชษฐาครับ
น้องเชษครับผมไปใส่บังรันมาเนาะ
ใส่บังรันครับ
ใส่ไปกี่หลังแล้วนี่
14ครับ
โอ้14หลังแล้วพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวว่าจะให้น้องพาไปดูไอ้อะไรตรงไหมไอ้ป่าบัวในต้นตาลเนี่ย
ป่าบัวต้นตาลครับ
ที่เสียอะไรกว่าก็ใส่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้ใส่แล้ว ใส่ได้แค่ฝั่งนู่นเนาะฝั่งนี้ไม่ได้ใส่ฝั่งติดถนนเนี่ยแต่มันก็พอได้ใส่อยู่ มันก็ต้องหาเก็บแบบนี้แหละพี่น้องไง บ่อที่ว่าเขามองขามเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคประมาณนี้เลยพี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนหมายใหม่ก่อนครับผม ตอนนี้ก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องตอนนี้ก็มาดูน้องๆเขาตกปลากันอยู่ก่อนเผาบ้านเนาะจักได้กันพอสองตัวยัง
บ่ปลาเซียนเนาะ
โอ้ยมันบ่แม่นได้ปลาแล้วดิ ห้ามเปิดเผยพี่น้องเป็นสิ่งที่ไม่ดี ปลา
ยังครับ
โอ้ตายแล้ว เซียนอึ่งครับผมเซียนอึ่ง เดี๋ยวค่อยไปดูช่วงประมาณสัก ทุ่มกว่าๆเลยพี่น้อง นี่ก็กลับไปอาบน้ำอาบท่ากินข้าวพักผ่อนก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกทุ่มหนึ่งครับผม แก้ว ครับพี่น้องเดี๋ยวเรามายามรอบแรกกันเนาะ เดี๋ยวคอยลุ้นคอยติดตามครับผมจะมีตัวไหม อันนี้ก็เป็นหมายใกล้บ้านแหละพี่น้อง ไม่พูดล่ำทำเพลงเดี๋ยวเราก็ ไปดูกันเลยเนาะก็จะยามแค่รอบเดียวแหละพี่น้องแล้วจะเอาไว้กู้เช้าครับผม ไปกันเลยดีกว่าครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผม ที่เหมือน หมายนี่เหมือนเขาจะฉีดยานะพี่น้อง เรื่องจะอันตรายเนาะถ้ามีแผลมีอะไรแล้วพี่น้อง นั่นแหละครับผมต้องระมัดระวังเนาะถ้าเขาฉีดยาฉีดอะไรก็ ครับเป็นแผลเป็นอะไรก็อย่าไปถูก น้ำแถวบริเวณนั้นนะพี่น้อง โอกาสเสี่ยงเสียชีวิต <laughs> โอเคครับถ้าไงเดี๋ยวมีตัวมีแต้มยังไงเดี๋ยวเรื่องมีอาการเดี๋ยวจะถ่ายดูครับผม พี่น้องดูปลาช่อนครับผม ไม่รู้ว่าในไฟเห็นหรือเปล่านะพี่น้อง ตัวยังใหญ่เลยครับผม โอ้อยู่ไกลพี่น้อง แม่ถ้ามีฉมวกนี่ได้แทงแน่เลยพี่น้องเอ้ยตัวยังใหญ่เลยครับผม ไปแล้ว โอ้พลาดครับผม น่าจะถือฉมวกไปด้วย บ่อแรกยังไม่มีอาการเลยนะพี่น้อง มีอาการไปคันหนึ่งมั้ง แต่ไม่โดนครับผม เดี๋ยวเรามาดูนี่ อันนี้ก็ยังไม่มีอาการเลยครับผม สายยังหย่อนเตบเซฟอยู่เลย เดี๋ยวลุยต่อครับผม แล้วครับพี่น้องแต้มแรกมาแล้วครับผมสวยๆเลย แหมกินลงรูครับผมกว่าจะดึงได้พี่น้อง มาแล้วครับผมแต้มแรกสวยๆเลย อ้าวหมานครับหมาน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  เดี๋ยวลุยต่อพี่น้องขออนุญาตเก็บครับผม แก้วตัวแรกมาแล้วครับผม ครับผมนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันเลย อ้าวหมายแรกได้3ครับผม หมาย2ครับหมายที่2แหมดูความรกดูพี่น้องเอ้ย มีตัวอยู่หรือเปล่า จะหา หมายเจอไหมเนี่ยพี่น้องเอ้ย รกแท้ เหตุการณ์ยังปกติครับผมยังนิ่งอยู่เลยนะ ไปต่อครับผม มีปลาหรือเปล่าเนี่ย คือเงียบๆนิ่งๆแท้พี่น้องเอ้ย แล้วนู้นก็ สายหย่อน ไปต่อครับ หมายนี้เซียนร้อยป่าใส่ไว้ไม่กี่หลังเลยพี่น้อง นี่ก็ยังไม่กินครับผมนี่ สายยังหย่อนอยู่เลย ใส่ไว้ประมาณ 3-4 คันมั้งพี่น้อง เห็นน้ำเขาน้อยๆเนาะก็เลยไม่อยากจะใส่เยอะครับผม อู้เสียงอะไรปลาหรือกบ อู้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  อู้ อู้อะไรไม่รู้พี่น้อง กบหรือหนู โอ้ กระโดดคุ้มคุ้มคุ้มเลย โอ้ตาหนาเสียวขาแล้วพี่น้องเนาะ คันนี้ก็ยังไม่มีอาการครับ นะครับพี่น้องตอนนี้ก็ทำการกู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้ แทบจะไม่ได้ยกกล้องถ่ายเลยพี่น้องเอ้ย จากก็ไปไหนหมดปลาไหล เอาครับผม แทบจะไม่ได้ยกกล้องถ่ายเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ไม่มีแต่ปลาช่อนเล็กนะพี่น้อง ได้ปลาไหลอยู่4 แต้มมั้ง ที่เหลือก็น่าจะเป็นปลาหมอแหละกินเหยื่อหมดครับผม ก็ไม่โดนเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูผลงานครับผม ช่วง รอบแรกหัวค่ำเนาะก็จะยามแค่รอบเดียวนี่แหละครับผม นี่ผลงาน ช่วงหัวค่ำพี่น้องก็จะเป็นปลาช่อนเล็กครับผม แล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่งเนาะ เราจะเป็นปลาไหลอยู่ประมาณ3 ตัวแหละถ้าจำไม่ผิดนะพี่น้องนี่เลยครับผลงานช่วงหัวค่ำครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยว เรามาลุ้นอีกรอบหนึ่งช่วงเช้านะพี่น้องไม่รู้ว่าจะ มีตัวมีแต้มหรือเปล่าครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพี่น้อง หลังจากที่ว่าใส่เบ็ด เมื่อวานนะพี่น้อง เมื่อคืนนี้เซียนร้อยป่าออกมาก็ได้อยู่4 แต้ม4 หางมั้งพี่น้อง ไซส์ก็สวยๆอยู่นะ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับผม น่าจะบางตัวนั่นแหละเพราะว่า เนาะอย่างว่าแหละพี่น้อง ไม่ใช่ว่าเซียนร้อยป่าจะหากินคนเดียวครับผมคนอื่นเขาก็นั่นแหละหากินด้วยเนาะ ไม่พูดร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปกู้ไปยางมาดีกว่าพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้มมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมหรือเปล่าเนาะช่วงเช้าเนี่ย เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าครับผม เงียบเลยครับผม เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะพี่น้อง เดี๋ยวไปดูคันที่มีอาการก่อนดีกว่า คันนี้ก็มีดึงมีลากอยู่แต่ ไม่น่าจะใช่ ปลาไหลหรอกพี่น้อง เนี่ยเมื่อคืนนี้เสียเลยปากก็เห็นปลาช่อนใหญ่อยู่นี่แหละนะ ถ้ามีฉมวกกูรับรองเสร็จแน่นอน ตรงนี้ได้ใส่ไว้หรือเปล่า ไม่ได้ใส่ คันนี้ก็เงียบโอ้หมดตัวจริงอะมั้งพี่น้องเลย ไม่มีอาการเลยครับผม ยังไงถ้ามีตัวมีแต้มหรือมีอาการเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับผม เดี๋ยวมาดูคันนี้กันพี่น้อง มีตัวมีแต้มครับผมแต้มที่สอง นี่เลยครับผม เห็นไหมครับผมนี่ตัวเหลืองๆเลยพี่น้อง ว้าวนี่นี่นี่ ไซส์สวยๆเลยครับผม แม่เดินมาเห็นเลยครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องปลดกันดีกว่าครับผม พี่น้องตั้งกล้องในน้ำเลยนี่แหละ ไซส์สวยๆเลยพี่น้อง ตัวไม่น้อยนะพี่น้องใหญ่กว่าฝักคูณนี่ครับผม เมื่อคืนคันข้างๆนี้ก็เอาตัวเบ็ดไปนะพี่น้องขาด <laughs> ครับผม แต้มที่สองว้าวไซส์สวยๆเลยครับผม โอ้ หวานเจี๊ยบ เก็บครับเก็บ เดี๋ยวลุยต่อเลยพี่น้อง ครับพี่น้อง บ่อที่สองก็เก็บกู้ไปที่เรียบร้อยครับผม แห้วครับผม โอ้ยตอนนี้ดูอัปเดตยังได้ปลาไหล3ตัวอยู่เลยพี่น้องนี่ โอ้โห หาตัวยากจริงๆครับผม เมื่อกี้นี้น้องก็โทรมาเนาะ กำลังกู้บั้งรันเดี๋ยวเราไปดูน้องดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไงแบบไหนไป เอา นี่เสร็จเลยป่าก็ยังเก็บยังกู้ไม่เสร็จหรอกพี่น้องเดี๋ยวมาดูน้องก่อนครับผม น้องเชษครับน้องเชษ สวัสดีตอนเช้าครับผมได้กี่แต้มแล้วครับผม
ครับ 3 แต้มครับ
โอ้โห
ตายครับ
เอ้าทำไมมันถึงตาย โคตรใสสวยนะเนี่ยพี่น้องเอาเดี๋ยวดูน้องเทดีกว่าครับผม เอาอะไรมาใส่บ้านี่
ยังไม่อยู่ใต้เบาะรถถุง
หมดหรือยังนี่
ยังครับ
เดี๋ยวน้องเชษจะพาไปกู้ต่อนะของเดี๋ยวของเราค่อยไปดูทีหลังพี่น้อง
อยู่ข้างในนู้นครับ
อันไหนเมตร20วะนี่
อันไหนครับเม็ดหนึ่งครับ
นี่กระบอกเมตรหนึ่งโอ้ ลองได้3แต้มแล้วพี่น้องเอ้ย เท่ากับเซียนเลยป่าเลยนี่ตัวโทนิ้วก้อยนี่ เมื่อคืนก็7ตัว8ตัว ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ไปบ่อนู่นก็โดนแต่ปลาหมอกินหมดเลย เดี๋ยวยังไงเราเดี๋ยว ไปดูน้องกู้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บของเราเนาะบ่อตรงทางแยกเนี่ยครับผมตอนนี้ก็มาถึงอีกเป้าหมายหนึ่งแล้วครับผม เดี๋ยวของเราค่อยไปกู้ไปยามพี่น้องเดี๋ยวดูน้องก่อน ดูน้องกู้บังรันครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหยื่ออะไรนะเหยื่อปลาสับเนาะ
เหยื่อปลาต้มครับ
โอ้เหยื่อปลาต้ม เอาละครับลืมหมายลืมที่แล้วพี่น้องเอ้ยงานนี้ ลืมไหมนี่ <laughs> ลืมมองหรือเปล่านี่
ม่วงครับ
จะตามไปดูน้องก่อนครับผม ลุ้นมีตัวหรือเปล่าครับผม
เงียบครับ
เงียบ อันแรกบังแรกยังเงียบพี่น้อง บังแรกยังเงียบพี่น้อง เพราะวันนั้นเซียนเลยป่าก็มาใส่เบ็ดนี่แหละ มีอยู่สัก ใส่ไป20 กว่าคันไม่มีท้อทักคันเลย เหยื่ออยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นครับผมนี่ปลาเขาอยู่บ่อนี่พี่น้อง คันเนี้ยใส่ลงไป20 กว่าหลังกินทุกหลัง
ฝั่งนี้เนี่ย
น่าจะเป็นปลาไหลแบบไส้เฉยๆมันน่าจะไส้ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ไม่กิน เปล่าเยอะ
เปล่าเอาแล้วงาทำไงเนี่ย
ใช้พลาสติกทำเลย
โอ้ทำแบบนี้เนาะ
ครับ
มีไหมเนี่ยพี่น้อง พยายามเบ็ดในป่าดงดิบใส่รองเท้าแท้มา <laughs>
ฝั่งนู้น
ลืมหมายแล้วพี่น้องลืมหมายแล้วจะใส่มันก็กินรอบบ่อนี่แหละแต่บ่อทั้งนู้นพี่ก็ไม่ได้ไปใส่นะ น่าจะมีคือกันนั่นแหละนู้นเตลิดเป็นนยาขนหนาๆนะ หืม มีไหมเนี่ย
ไม่มี
มันใส่ซ้ำมันไม่กินเลยเนี่ย
ไม่เข้าเลย
เอาแล้วเหยื่อมันขึ้นไปไหนหมดแล้วบัดนี้
ละลายไปกับน้ำ
เสียบไว้เสียบไว้ลุยต่อพี่น้องลุ้นกันยาวๆเลยครับผม บังต่อไปครับบังต่อไป เฮ้ย
เงียบ อันนี้มีตัวอยู่ครับ
มีไหม นั่น มีเต็มแต่บอกไม่มี
ตัวน้อย เห็นไหมตัวน้อย
ไม่เห็นเดี๋ยวค่อยไปเททีหลังดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยไปดู นี่แหละครับวิถีชีวิตเนาะ แถวบ้านเราหาอยู่หากินกันไปครับผม จะเหมือนกับที่เซียนร้อยป่าพูดได้หลายคลิปครับผม ได้เยอะก็ขายได้น้อยก็พอได้กับข้าวเนาะ อ้าวอันนี้มีอาการนะเนี่ย บางนี่ก็ติดพี่น้องตัวน้อยเดี๋ยวเราค่อยไป ลุ้นกันครับผม เอาขึ้นทางไหนดีนี่
ทางเก่าครับ
เดี๋ยวไปทางเก่าเดี๋ยวค่อยไปดูใหม่ครับผมนี่ก็ลองมาใส่อีกหนึ่งเป้าหมายครับผม อันนี้พี่ก็ไม่ได้ใส่นะ ไม่ได้ใส่ ใส่แค่บ่อนั่นแหละบ่อเดียวแล้วพี่ก็ไม่ได้ลงมาอีกเลย โอ้ดูสภาพหมายดูพี่น้องเลย ป่าดงดิบคักๆเดี๋ยวเราอยู่ด้านบน
ไปหางผู
มีอะไรหรือเปล่า
ไปอ่ะ
ได้ตัวด้วย
ครับ
ตาย ตัวใหญ่ไหม
ตัวงามอยู่
อีกหนึ่งแต้มครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาที รอบเดียว ผลงานสำหรับบั้งรันช่วงเช้า
ตายมันเจอแต่
ถ้าพูดถึงถ้าตายมันจะเป็นเมือกใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปต่อครับผมเหลืออีกสองบั้งนะ
เจอแต่ปลาไหล อืม
เอาละในหนึ่งบั้งก็ยังดีครับผม นู่นอีกอันหนึ่งอันสุดท้าย คือยังเสียงมันนักๆนะ
เสียงน้ำมันกระทุ่ง
ผลประกอบการก็ครบแล้วเนาะ หมดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูผลงานของน้องเนาะ ว่ามีกี่ตัวกี่แต้มครับผม เดี๋ยวเรามาดูผลงานครับผม เดี๋ยวเรามาดูน้อง ผลงานน้องครับผม โอ้โหถุงน้ำแข็งมาใส่เลยพี่น้องเอ้ย เห็นไหมนี่ ไม่อยากนาน หนึ่งแต้มมาแล้วครับผมสวยๆวู้ฮู้
ตัวน้อย
มา อีกหนึ่งบั้งครับผม
ตัวนี้ตายพี่
เนี่ยโอ้ตัวสวย
ตาย
น้องเด็ดเด็ดสมอลเล่
เฮ้ย เกลียด
อ้าวปลาไหลมีเกล็ดด้วยครับผม
ผมจะออกไงเนี่ย
งูสเน็ก
ผมมันเป็นผมคือมองเห็นเป็นปลาไหลนะ
ไม่ใช่ไม่เข้าไปกินปลาไหลนี้นี่ เอาออกไงครับเนี่ย <laughs> งูกับงู โอ้พี่น้องมีงูอยู่ข้างในด้วยสงสัยเข้าไปกินปลาไหลนั่นแหละ
ตัวนี้ตาย
นี่ก็ตายโอ้โห ดูไซส์ครับผม วัด
ตัวนี้ก็ตาย
นี่ก็ตายอีกแล้ว มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเนาะใส่บังรันเนาะ อ๋อได้ตัวเป็นหนึ่งตัวครับผม พร้อมกับสเน็ก
ตัวนี้ก็ตายอ่ะ
นะ
เฮ้ยเป็น
ตายเขาไหนเนาะ ไม่ตายครับผม ใส่ถุงใส่ถุง เอาตัวนั้นใส่ถุงด้วยนั่นนะ ยังไม่ตายเลยเนี่ยนะบ้างเนี่ย
น่าจะหมดแล้วพี่
ผลงานกี่แต้มครับผม
5 แต้ม
โอ้ยนี่เป็นกิโลแล้วนี่2 ตัว 3 ตัวนี่ก็เป็นกิโลแล้วนี่โลกว่าด้วยซ้ำมั้งนี่ ถ้าอยู่ในบั้งนี่ครับผมนี่อันนี้ก็ <laughs> หลายอ้อมอ้อยเลยนี่ ของแท้ ผลงาน ของน้องครับผมสำหรับเช้านี้มันมาเลยครับผม สินเชษสินเชษ ผลงานก็ประมาณนี้แหละครับผม โอ้แต่ตัว แหมปิ่งเป่งเลยครับผมนี่ ของแต้ เลยครับงานผลงานของน้องเชษครับผม
ผลงาน
ไซส์ใหญ่ๆเลยวันนี้ก็ว่า3 ตัวโล3 ตัวโลกว่านั่นเลยพี่น้องเอ้ยไม่ใช่ธรรมดาครับผม
รอดู
แถม
ข้างลาย
ได้ข้างลายมาอีกหนึ่งแต้มครับผมนับเหมือนกันครับผมเป็นแต้มเหมือนกัน อันนี้เราจะเอาออกไงบ้างเนี่ย อ๋อไขออกเนาะเอางูพี่น้องไม่ใช่ปลาไหลเด้อ เอาเลยครับผมเทเลยครับผม สเน็คครับผมสเน็คบังลัน ไปแล้วโอ้โห เขาเรียกอะไรงูเห่าม่าหรือเปล่า ไปแล้วไปแล้วพี่น้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับผม ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปลุยของเราต่อเนาะไม่รู้ว่าจะมีแต้มเพิ่มไหมพี่น้องก็เมื่อคืนนี้ก็ได้อยู่ประมาณสัก4 5 6 7 หางเดี๋ยวเราไปสรุปยอดอีกทีหนึ่งกับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ น้องเชษเดี๋ยวเสร็จเลยปากก็จะแยกกับน้องเชษไปเลยเนาะ สำหรับ นี้เดี๋ยวเราไปรุ่นของเราต่อครับผมไป ครับพี่น้องตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานครับผมสำหรับวันนี้เนาะ ก็เมื่อคืนแล้วก็เช้านี้ครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานกันเลยครับผม นี่เป็นผลงานสำหรับเช้านี้นะพี่น้องโอ้โห ก็ยังไม่พลาดนะพี่น้องยังพอได้มีตัวมีแต้มอยู่พี่น้องนี่แต้มสวยๆครับผม ประมาณนี้เลยครับนี่ นี่ก็จะเป็นปลาผิดคิวนะพี่น้อง เป็นปลาผิดคิวครับผม ก็จะเป็นปลาช่อน ปลาช่อนครับผมแล้วก็ปลาดุก นี่ปลาดุกไซส์ใหญ่ๆเลยครับผม ผลงานสำหรับเช้านี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม ก็ยังไม่พลาดนะพี่น้อง ยังได้มีตัวมีแต้มมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมอยู่ครับผม สำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้แหละครับพี่น้องยังไงก็ฝากกดติดตามเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนร้อยป่าได้ทำคลิปต่อไปพี่น้อง แล้ว คอยติดตามเลยพี่น้องว่าคลิปต่อไปเซียนร้อยป่าจะพาไปหาอยู่หากินอะไรประเภทไหนแนวไหนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม